ลาดตีมันมันกัด
ห่วย ใส่เบิ่งน้ำแน่บักปอกบักแป๊กน่ะนะ เป็นยังไง ฮึ
ไม่รอดตัว
ใส่
มันทะลุแก้มเลยแก้มอุ้ย แก้มแตกไหม้
โอ ยคนพ่อสำนีก็ตีได้ตัวสำนีละ คนพ่อสำนีนะ
ไป
คันแม่นเฮาน่ะตัวสำนีเฮาบ่เอาซ้ำเฮาปล่อยมันจะหลุดตั้งแต่พุ่นอยู่หน้าป่าพุ่น
แม่มึง เมียหนักไปมึงรอดบ่เนี่ย มึงไงเอาดูเอาลากดูมันกัดบ่เนี่ย
ไปใส่แล้ว
นี่หลีโซโลอยู่นี่ดิ
โอ้ยนอนตายแข็งแรงอยู่หามก็บ่ฟื้นแล้วละบาดนี่กระเบิงเพิ่นดึงแน่เนาะ ดึงเอาดึงเอามันปลา10 โล งึดไหลาย
ไปแล้วให้กินกูนักแล้วกูบ่น่าให้มันกินเลยว่างั้นนี่ ไปไปไปลูกไป
ปลาตั้งหัวไม่มือนี่ครับดึงเอาปลา10 โลนี่
ตีกับบ่หอดอุ้ม
เอา
นี่มันกัด
ซ้ำนี่ละ
นี่เรา เกียตั้งที่งานนี่ยังดีวะ
อาศัยมันโฉบออกนอกอุ้มเนาะ
ตัวออกนอกอุ้ม ปลาอีกอย่างมันหยอกกันอยู่ในอุ้มบ่ได้ยิน
โอ้ยปลาน้อยตาบอดตัวเดียวเว้ย
เอานับไหมเด้อว่าหันศูนย์ศูนย์
โอ้ยตัวซ้ำนี่จะนับเถอะเว้ย
เอาโอ้ยพอได้มันก็ขึ้นแต้มอ่ะ
ซ้ำนี่ก็นับเว้ยโอ้ยตายตายตาย
จะให้ตัวละขีดจัดของเจ้าขอยกันนับของเจ้า
วะ
ฟังเขาบอกให้ไปยืนตีหันแต่ยังไง กูพามาเอาคลิปถึงมันดี
มันยังอ้อมไปได้ยืนบ่ทั้งนั้น
โอ้แหม่ ย่างยืนหนาโอ้กูข้าเนี่ย
อยู่ค่าฟังไหนฟังนี่หรือฟังพุ่น
ได้
บ่แล้วก็ถามเบิ่งมันไปได้บ่ไปบ่ได้ก็สิบ่ไปแล้วเนาะ โอ้มันหลุมมันคักๆตัวนั้น แตกตึมๆ
โอ้เสียงหนาป้ายังวะเอาเงี้ยเงียบตีวัน
ฮะ
เงียบตีก้อนคนตีมันครับ
อุ้ยเฮาเหรียญของแห้งเลย เฮา เสียงไม่แรงไม่มีแรงตีเขาว่า เฮ้อ หาหลุมเขาทั้งนี้ก่อน อ๋อนี่เด้หลุมนี่เด้เขาได้ดินี่ มันไกลกัดลูกปลาตุบตับตับอยู่เหลี่ยมนี่ ตีไปบ่ซัดต่ำเลยตีนี่ บ่ถึง ฮะ โอ้ยบ่อยู่อีกแล้วเอ้ยอยู่ <laughs> อยู่แล้วเว้ย หำอย่าหาวอย่าหาวบอกแล้วอย่าหาวหำ อย่าหาวตัว นึกว่าบ่อยู่โอ้ยปอกหน่อยอีหลีว่า บอกแล้วอย่าหาวหำ อย่าหาวร้ายเปลี่ยนวัยรุ่นนะ <laughs> นี่วัยรุ่นมันหลายครับต้องทำใจมันหาวแถวนี่ นี่ นับบ่แต้มนี่บ่นับดอกว่านี่ ตัวซ้ำกันนี่ละ หน่อยพวดมัน4-5 ขีด7 ขีดน่าจะได้อยู่ครับ วัยรุ่นมันหลายแถวนี้มันหาว เฮาเบาครับปล่อย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ใจเย็นทำใจเย็น วัยรุ่นมันหลายแถวนี้ มันหาวครับ ไป ปล่อย สู้หน่อยพวด วัยรุ่นมันหลายครับวัยรุ่นมันหลายนี่ ตีตรงทางน้ำไหลพอดีครับเพราะว่ามันน่าจะไปซ่อ กัดป่าอยู่แถวนั้น ไปซ่อกัดป่าขึ้นนั่นๆๆเอาอีกแล้วครับ โอ้ อยู่เป็นฝูงเลยตัวนี้ดอนนั้น ไปสงสัยไปซ่อกัดป่าหน่อย ขึ้น อันนี้มาตีกันเล่นๆซื่อๆเด้อครับ ตีแท้ๆนี่น่าจะไปลงซี่ บ่ลงซี่กะน่าจะไปกุดเวียนครับ อันนั้นจะมีไส้ใหญ่อยู่อันนี้ มันบ่มี ไส้ใหญ่ปานใด มีแต่ปลาโดรุ่น ไส้ขีดครับอยู่นี่ ตีแข่งจันเม่นเล่นซื่อๆ เฮ้ย เบิ่งมันจีบครับน้อยๆ ตัวบ่ใหญ่ เอาเลยเด้จานสิพักเอาได้บาทนี่ ห้วย ก็ได้ก็นั่งทานแล้วแล้ว มันสมราคาคุยได้ไหม มันสมราคาคุยได้ไหม อะไรกัดลูกปลาอยู่หน้าป้านอีกแล้ว นี่มันหุ่มน้ำไหลนี่ครับนี่ ตรงน้ำไหลนี่ มันไปจอบถาลูกปลาอยู่แถวๆนั้นล่ะอุ้ย พุ่น เอ๋อมันมีลูกต้องมีแม่ครับเดี๋ยวตามหาแม่มันก่อน ต้องมีตัวใหญ่อยู่จักตัวละ เดี๋ยวเราจะไปตามหาแม่มันต่อครับนี่ปลาโดมันก็หลายอยู่ครับแต่ว่ามีแต่ปลาโดน้อยใส่ 7-8 ขีด ของปีที่แล้วนี่ละของปีนี้ละ กำลังไงเดี๋ยวเก็บไว้ปีอันรอบหน้าค่อยมาตกมัน